สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับพี่นะกับ อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับหนึ่งสองห้านะพี่นะวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการพระเหมาพระบ้านทั่วไปครับ สำหรับท่านใดนะพี่นะ นี่นะครับผมก่อนอ่าไปทำงานนะครับพี่นะหรือทำงานแล้วพัก นะครับรับประทานอาหารอยู่นะพี่นะก็เข้ามารับชมกันนะพี่นะพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับกับน้องโบบารมีพระเครื่องได้เช่นเดิมนะครับวันนี้มาพบกันนะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งสองห้านะพี่นะหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับพี่สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเช่าวัตถุมงคลนะครับเครื่องรางของขลังเหรียญเกจิคณาจารย์ทุกๆท่านนะพี่นะติดต่อนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งหรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับน้องโบสแตนบายรอรับสายเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะพี่นะก็มีพระนะครับพระเก่าพระใหม่ปะปนกันไปนะครับให้พี่เลือกชมกันแบบจุใจ นะครับดูให้ชอบดูแล้วชอบนะครับติดต่อน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับทางร้านเรานะครับมีบริการเก็บเงินปลายทาง นะครับลูกค้าสำรวจสามารถนะครับชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ พนักงานขนส่งได้เลยนะพี่นะอ่าวันนี้ก็มีมา แบ่งปันในยามเช้าๆนะครับหนึ่งชุดนะพี่นะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม นี่นะครับพี่เป็นพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะพร้อมกล่องนะครับนี่ไม่ทราบรุ่นนะพี่ นะครับผมนี่เป็นพระหลวงพ่อเงินพร้อมกล่องนะครับนี่ สวยๆเลยนะพี่นะนอนกล่องเดิมๆเลยนะครับ วันนี้นะครับพี่นะนำมาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับเนื่องจากเป็นพระใหม่นะพี่นะแบ่งปันนะครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะนี่สี่ร้อยบาทนะครับรูปภาพนะครับพี่รูปภาพเพิ่มเติมขอได้นะครับติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ได้นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ ไอ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมติดต่อรอรับสายได้เลยนะพี่อ่าสี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆกันไปนะครับต่อมานะพี่นะต่อมานะครับเป็นน้ำเต้านะพี่นะเป็นน้ำเต้าลักษณะนี้นะครับพี่นะด้านในเป็นด้านในมีภาพนะพี่เป็นภาพหลวงพ่อสดนะพี่นะหลวงพ่อสดนะครับวัดปากน้ำนะพี่ เดี๋ยวนะไม่เห็นอ่านี่ นะครับนี่เป็นภาพหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนี่เป็น น้ำเต้าออกสีเหลืองๆลักษณะนี้นะพี่นะเนี่ยนะครับผมเอาไปสี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับเช้าๆวัน พุธนะครับที่สิบแปดนะพี่นะนี่สี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆกันไปเลย นะครับผม นี่ ปกโพหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อสีดำๆนะพี่นะพระแม่ธรณีมวยผมนะพี่นะนี่เป็นพระปกโพนะครับใหญ่อยู่นะพี่นะนี่ขนาดนะครับใหญ่อยู่ เป็นพระปกโพนะครับหลวงพ่อกวย นี่วัดโคสิตารามนะพี่นะเนื้อหาสวยๆเลยครับเนื้อดำๆนี้นะพี่นะอ่านี่ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะพี่นะรายการนี้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับขนาดใหญ่อยู่นะพี่นะ ภาพเสียงไม่ชัดเจนนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ พี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ รายการนี้ ขุนแผนไม่ทราบที่นะพี่นะอ่านี่เป็นพระขุนแผนเนื้อออกไปทางสีน้ำตาลนะพี่นะไม่ทราบที่นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ นี่รายการนี้นะครับพี่ นี่นะครับ เนื้อหามวลสารสวยๆเลยนะพี่นะเก่านะครับ นี่วันนี้ราคามาแบ่งปันนะครับ แบ่งปันนะครับ ราคาเป็นมิตรนะครับ มิตรภาพนะพี่นะนี่นะครับผม สี่ร้อยบาทนะครับ แบ่งปันที่สี่ร้อยบาทนะครับ สนใจขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกชิ้นทุกรายการนะครับผม พระเนื้อชินตะกั่วนะครับ ปุหนังนะพี่นะนี่ ปรุหนังนะครับ เนื้อชินตะกั่วนะพี่นะเป็นอ่าเป็นพระกุนะพี่อ่าเป็นพระกุแต่น้องไม่ทราบว่า กุใดที่ใดนะครับ พี่นะนี่ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะพี่นะนี่พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ดูชอบใช่นะพี่นะดูชอบและดูใช่นะครับ ติดต่อ พูดคุยกันได้นะพี่นะเอาไปที่สี่ร้อยบาทนะครับ วันนี้มาแบ่งปันนะครับพี่นะราคาแบ่งปันแบ่งปันกันไปเลยนะพี่อ่า <coughs> นะครับสี่ร้อยบาทนะพี่นะพระกิ่งคลองตะเคียนอ่าวันนี้ได้มาพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ มีแต้มทองนะพี่นะ อ่านี่มีแต้มทองด้วยเก่าๆนะครับ ด้านล่างมียัน หนึ่งตัวนะพี่นะอ่านี่ นี่นะครับผมเนี่ยเก่าๆนะครับพี่อ่านี่เก่าๆเลย นะครับ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะพี่นะเอาไว้ที่สี่ร้อยบาท นะครับ แบ่งปันเช้าๆยามเช้าๆนะพี่นะอ่านี่ ต่อไปนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะพี่นะเป็นพระซุ้มกอนะครับ เนื้อดินนะพี่นะเก่าๆเลย นะครับนี่ เก่าสวยนะครับ พี่นะแต่น้องไม่ทราบที่นะครับ ไม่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 ทราบว่าเป็นอ่ากูใดที่ใดนะพี่นะเนี่ยแต่มีการลงรักเก่าๆนะครับ เหมือนมีการลงรักเก่าๆเก็บไว้เนี่ยนี่นะครับพี่ อ่าเนี่ยนะครับนี่ดูเม็ดอ่า มวลสารนะพี่นะแดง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 ในเนื้อองค์พระนะพี่ เนี่ยเหมือนมีอ่า จุ่มรักเก็บไว้นะพี่นะสวยนะครับ รายการนี้สวยนะพี่นะเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นพระซุ้มกอนะพี่นะ อ่าเป็นพระซุ้มกอนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ นี่ ต่อมานะครับพี่เป็นพระเนื้อดินนะพี่นะเป็นพระเปิม พระเปิมลำพูนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่นะพูดผิดขอประทานอภัยนะครับนี่เป็นพระเนื้อดินนะพี่นะอ่านี่เป็นพระทางโซนภาคเหนือนะพี่ นะครับผมเป็นพระเนื้อดินลักษณะนี้นะเป็นพระโซนภาคเหนือนะพระเปิมนะครับลำพูนนะพี่นะนี่ นี่สนใจนะพี่นะติดต่อได้นะครับสี่ร้อยบาทนะครับแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆยามเช้าๆนะครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม นะพี่นะสวัสดีทุกๆท่านนะครับผมนี่มาอีกหนึ่งองค์ครับพี่นะสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่พลาดนะครับจากองค์ที่แล้วนะพี่นะพระเจ้าห้าพระองค์นะครับพี่จะสร้างปีหนึ่งห้านะพี่นะออกวัดบางคลานเนื้อผงใบลานนะครับนี่สนใจติดต่อมาได้นะครับ อ่านี่นะครับสวยๆเลยนี่ เป็นพระเนื้อผงนะพี่นะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับผมนี่แปดเจ็ดร้อยบาทแบ่งปันไปนะพี่ยามเช้าๆนะพี่นะเจ็ดร้อยบาท นะครับติดต่อขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะพี่นะน้องโบบารมีพระเครื่อง standby รอรับสายเช่นเคยนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเดี๋ยวยามเย็นๆเดี๋ยวจะมามีมาแบ่งปันเรื่อยๆนะพี่นะนี่ขอติดตามกดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับที่น้องลงนะพี่นะต่อมานะครับพระปิดตาจัมโบ้อ่าพระปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่สวยๆเลย อ่านี่สวยๆเลยนะพี่นะนี่ สวยๆเลยนะครับพี่ดูล่องยันนะพี่นะคมๆนะครับนี่ วัดประดู่ชิมพีนะพี่นะ นะครับผมเป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นพระปิดตาจัมโบ้นะพี่นะดูตามซอกตามนิ้วนี่ นะครับผมเนี่ยรายการนี้ไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆนะครับผมสนใจติดต่อเพิ่มเติมโทรโทรสายด่วนได้นะครับพี่นะศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับผม ต่อมานะครับพี่เหรียญมังกรคู่นะครับหลวงปู่หมุนทินตสีโลนะพี่นะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับนี่ อ่าเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้เลยนะพี่นะเป็นเหรียญมังกรคู่นะครับนี่ดูหน้าองค์ อ่าหลวงพ่อนะพี่นะนี่สวยๆเลยคมๆนะครับดูตัวหนังสือเป็นแท่งเลยนะพี่นะดูหน้า นะครับดูเม็ดตานะพี่นะอ่าสวยๆนะครับ ได้มาเก่าๆเลยนะพี่นะได้ได้มาเก่าๆลักษณะนี้เลยนะพี่นะนี่หลวงปู่หมุนนะครับเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับหลวงปู่หมุนจินตสีโลนะครับเป็นเหรียญมังกรคู่นะพี่นะนี่สวยๆเลยนะครับผมต่อมานะพี่นะต่อมานะครับเป็นเหรียญนะพี่นะเหรียญห้าเหลี่ยมนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ นะพี่นะนี่ด้านหลังนะครับพระครูวิสัยโสพลพระอาจารย์ทิมนะพี่นะเป็นเหรียญห้าเหลี่ยม นะครับนี่เป็นเหรียญห้าเหลี่ยมเนื้อทองแดงเก่าๆนะครับพี่นะเจ้าของใช้อยู่นะพี่นะดูดิ นะครับผมเนี่ยมีคราบเหงื่อคราบใครนะพี่นะเขียวๆเนี่ย ดูเส้นสายคมๆนะครับพี่อ่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่เหรียญนี้นะพี่นะน้องแบ่งปันไปที่เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะนะครับแบ่งปันไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมสนใจติดต่อมาได้นะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับรูปภาพเสียงไม่ชัดเจนอย่างไรนะพี่นะคอมเมนต์บอกต่อต่อกันมาหน่อยนะครับเพื่อพัฒนาใน อี พี ต่อๆไปนะครับผมต่อมานะครับพี่ต่อมาเป็นพระผงคุสะนะครับหลวงปู่เผือกนะครับวัดกิ่งแก้วนะพี่นะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่ เนื้อหาสวยๆเลยพี่ดูเส้นรัศมีข้างๆนี่นะครับนี่ นี่เส้นรัศมีข้างๆนะครับนี่นั่งนะครับบัวคว่ำบัวหงายนะพี่ อ่านี่ดูดิ สวยๆเลยนะครับพี่นะนี่สวยๆเลยนะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับเอาไปที่หกร้อยบาทนะครับนี่ หกร้อยบาทนะครับผม ทุกๆ อี พี นะครับพี่ที่เราเน้นย้ำนะครับนี่ดูแล้วชอบดูแล้วใช่นะพี่นะติดต่อนะครับน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับผม ฝากเน้นย้ำพี่ๆนะครับดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่นะเพื่อนะครับ มีเป็นความสบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะพี่เนาะเพื่อนี่นะครับเป็นมิตรภาพกันนะพี่นะต่อมานะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะครับหลวงพ่อนาย นะครับวัดบ้านแจ้งนะครับอยุธยานะพี่นะเป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าโบราณนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่สภาพเก็บอ่าตามสภาพนะพี่นะ นะครับผมเนี่ย นี่นะครับเป็นลักษณะนี้นะพี่นะ อ่าเป็นเหรียญนะครับห่วงเชื่อมหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะพี่นะเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทละกัน นะครับแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่นะนี่สนใจแคปรูปภาพหน้าจอนะครับภาพเสียงไม่ชัดเจนอย่างไรขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องโบบารมีพระเครื่องได้เช่นเคยนะครับผม ต่อไปนะครับนี่ หลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามนะครับอำเภอโพทะเลนะครับจังหวัดพิจิตรนะพี่นะอ่าพร้อมกล่อง นะครับนี่ต้องบอกว่าพร้อมกล่องเลยพี่อ่านี่สวยๆนะครับ นะครับสวยๆเลยพี่มันเป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่นะเนี่ยทองเหลืองทองผสมนะครับเนี่ย นะครับผมนี่อ่านี่เป็นลักษณะนี้นะครับเป็นพระหลวงพ่อเงินนะพี่นะปืนแตกนะครับนี่พร้อมกล่องเลยพี่อ่านี่ได้มาพร้อมกล่องเลยเนี่ย นะครับผมเนี่ยสนใจติดต่อมาได้นะพี่นะเอาพร้อมกล่องนะครับ ราคาพร้อมกล่องนะพี่นะน้องขอที่แปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทนะพี่นะหลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรนะครับนี่แปดร้อยบาทนะครับสวยๆเลยพี่นอนกล่องเดิม นะครับได้ความเดิมเลยนะพี่นะเดิมเก่าเลยนะครับผม ต่อไปนะครับเหรียญนะครับสร้างบารมีนะพี่นะหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเหรียญนี้มีการ มีการใช้หน่อยนะพี่นะสภาพเนี่ยการใช้หน่อยนะครับนี่ เป็นเหรียญอ่ารุ่นสร้างบารมีนะพี่นะเนื้อทองแดงนะครับนี่จะล่องเหรียญแบบลึกมากนะพี่ นะครับนี่ล่องเหรียญแบบนะครับลึกมากนะองค์หลวงพ่อนะครับเอาไปที่สี่ร้อยบาทนะพี่นะแบ่งปันที่สี่ร้อยบาท นะครับผมเป็นเหรียญอ่าสร้างบารมีหลวงพ่อคูณนะพี่ปริสุทธโธนะครับนี่ความคลาสสิกอีกอย่างหนึ่งนะพี่นะเพราะมีการใช้มานะครับแบ่งปันตามกันตามสภาพนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่ออุปชาเพลินนะครับนี่ นะครับผมพิธีปลูกพัทธสีมาวัดหนองไม้ เหลืองเพชรบุรีนะครับพี่สองสี่เก้าสี่นะพี่นะน่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับนี่ ทองแดงออกไปทางอ่าทองแดงรมดำนะพี่นะเหรียญสวยมากนะพี่ดูดิ แบบเดิมอ่ะพี่ได้ได้ความเดิมความเก่าอ่ะอ่าเนี่ยความเดิมความเก่าแบบเต็มเต็มอ่ะเนี่ยดูดิ นะครับผม ความเดิมความเก่านะพี่นะเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับวันนี้นะครับยามเช้าๆแบ่งปันกับพี่ๆนะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะพี่นะที่กำลังเดินทางมาทำงานนะครับก็ นะพี่นะขับขี่ปลอดภัยนะครับผม ต่อมานะครับพี่ต่อมานะครับเป็นเหรียญกลมนะครับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะพี่นะเป็นเหรียญกลมนะครับนี่สอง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 ห้าหนึ่งสี่สองห้าหนึ่งห้าหรือเปล่านะพี่นะเนี่ยประมาณนี้นะครับเป็นเนื่องในงาน เดี๋ยวนะพี่นะ เนื่องในงานโอกาส ชนมายุร้อยปีนะครับนี่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเป็นเหรียญกลมนะพี่ ดูด้านข้างนะพี่นะดูตัวหนังสือนี่เป็นเส้นเลยดู นะครับเนี่ยดูองค์หลวงพ่อนะพี่นะดูสังกติต่างๆนะครับนี่มีโดนจมูกนิดนึงนะพี่นะดูขอบยังคมอยู่เลยนะครับพี่นะนี่ อ่านี่นะครับผมเนี่ย ลักษณะนี้นะพี่นะนี่เอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่นะเป็นเหรียญกลมนะครับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะพี่นะเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมแบ่งปันกันไป รายการนี้นะครับเป็นเหรียญระฆังนะพี่นะเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมนะพี่นะหลวงพ่อพรหมนะครับรุ่นพิเศษวัดช่องแคอำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์สองห้าหนึ่งสามนะพี่นะเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งสามเป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะเหรียญระฆังหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะพี่นะสวยๆเลยดู อ่าดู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 เม็ดไข่ปลาดิพี่นี่สวยๆไม่มีเย้าไม่มีย่นนะพี่นะนี่ดูดิ ดูเส้นขอบระฆังนะพี่นะคมจัดนะดู อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับเป็นเหรียญอ่ารุ่นพิเศษปีสองห้าหนึ่งสามนะครับวัดตาคีนะครับอำเภอ อำเภอตาคีนะครับวัดช่องแค นะพี่นะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับเหรียญระฆัง หลวงพ่อพรหมปีสองห้าหนึ่งสามนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะชำระอ่าชำระสะดวกสบายนะพี่นะอ่า ต่อมานะครับพี่ต่อมาเป็นเหรียญเสมานะครับหลวงพ่อกันนะพี่นะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับในที่ระลึกงาน ปฏิสังขรณ์นะครับพระอุโบสถนะพี่นะนี่เป็นเหรียญแบบสวยๆเลยพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะดูคมมาก อ่าสองสี่หกเก้านะครับพี่นะเป็นเหรียญคมๆเลยนะครับพี่ดูดิ อ่านี่เป็นเหรียญคมๆเลยนะครับเป็นเหรียญพ่อกันนะพี่นะพ่อกันวัดพญาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับได้สวยนะพี่นะได้ได้ได้สวยได้เดิมนะครับรายการนี้นะพี่นะเอาไปที่เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะพี่อ่าแบ่งปันพี่ๆยามเช้าๆนะครับผมรายการสุดท้ายนะพี่นะรายการสุดท้ายนะครับเป็นพระปิดตานะพี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับเนี่ยน้องไม่แน่ใจน่าจะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วทาทองเก่านะพี่นะอ่าด้านหลังมีจานนะครับพี่ นี่ด้านหลังมีจานนะครับเนี่ยเจ้าของเก่าบอกเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะเนี่ยดูดิ ดูทาทองความเก่านะพี่นะเนี่ยความเก่าเนี่ยคลาสสิกมากนะพี่นะองค์เล็กนิดเดียวเอง นะครับผมเอาไปที่แปดร้อยบาทนะพี่นะแบ่งปันไปที่แปดร้อยบาทละกันนะครับแปดร้อยบาทนะพี่นะพระปิดตานะครับพิมพ์ต้อหรืออะไรสักอย่างนะเขาเรียกกันนะนะครับผม นี่วันนี้นะครับพี่นะก็ครบถ้วนนะครับทุกรายการนะพี่นะสนใจรายการใดนะครับติดต่อน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาแบ่งปันกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับนี่เรื่อยๆนะพี่นะนี่รบกวน ฝากกดติดตามนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้ด้วยนะครับพี่เพื่อเป็นกำลังใจและปรับปรุง ใน อี พี ถัดไปนะครับภาพเสียงนะครับไม่ชัดเจน ประการใดนะพี่นะกราบขอประทานอภัยนะครับขอรูปภาพเพิ่มเติมแจ้งน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ